ข่าวด่วนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศแจ้งเตือน ยี่สิบสาม จังหวัดรับมือฝนทิ้งช่วง แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของฝนทิ้งช่วงนะครับ โดยนะครับฝนทิ้งช่วงคืออะไร ฝนทิ้งช่วงคือช่วงที่มีปริมาณฝนตกไม่ถึงวันละหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ติดต่อกันเกิน สิบห้า วัน ในช่วงฤดูฝนนะครับโดยนะครับร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศจีนทางตอนใต้ และเวียดนามทางตอนบน รวมถึงนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อน และไม่ปรากฏโดยชัดเจนนะครับ ซึ่งนะครับทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์สภาวะฝนทิ้งช่วงในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนะครับจังหวัดที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนทิ้งช่วงสูงนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และในบางพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ โดยจะเน้นที่บริเวณจังหวัดพะเยา น่าน ลำปาง เลย สกลนคร ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ นครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และตรังนะครับ โดยนะครับสิ่งที่ควรระวังนะครับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายจากพืชผลทางการเกษตรนะครับ จากปัญหาการขาดแคลนน้ำนะครับในพื้นที่นอกเขตชลประทานนะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ต่อไปนะครับจะเป็นการพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ อัปเดตโมเดล สิบสี่ นาฬิกา โดยคาดหมายสภาวะอากาศ สิบ วันล่วงหน้านะครับ ระยะกลาง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน จนถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ จะทำให้ในทุกภาคมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นดังนี้ บริเวณภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะเน้นการตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ฝน สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะเน้นอีสานทางตอนล่าง และจะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ส่วนอีสานทางตอนบนจะเน้นในช่วงดึกจนถึงเช้านะครับ ในบางพื้นที่ในบางวัน ส่วนภาคกลางนะครับ ฝนจะเพิ่มมากขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำ ภาคตะวันออก ฝนจะเพิ่มมากขึ้นเป็น ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะเน้นในช่วงบ่าย ค่ำดึกจนถึงเช้าเลยนะครับในบางพื้นที่ ส่วนในด้านของภาคใต้นะครับฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นเป็น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยจะมีฝนตกเกือบตลอดทั้งช่วงเลยนะครับและนะครับบริเวณทะเลคลื่นลมจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับส่วน ยี่สิบห้า มิถุนายนจนถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนบนและอ่าวตังเกียรวมถึงร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและลาวจะทำให้นะครับในทุกภาคมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นดังนี้ภาคเหนือฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะเน้นการตกในช่วงบ่ายค่ำจนถึงดึกนะครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะเน้นอีสานทางตอนล่างนะครับจะตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำส่วนอีสานทางตอนบนจะตกได้นะครับในช่วงดึกจนถึงเช้าเลยนะครับในบางพื้นที่ส่วนภาคกลางนะครับ ฝนจะเพิ่มมากขึ้นเป็น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะเน้นการตกในช่วงบ่ายถึงค่ำส่วนภาคตะวันออกฝน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะเน้นในช่วงบ่ายดึกค่ำจนถึงในช่วงเช้านะครับของในบางวันส่วนภาคใต้นะครับฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับมีฝนตกเกือบตลอดทั้งช่วงเลยนะครับและนะครับคลื่นลมบริเวณทะเลจะมีคลื่นสูงนะครับจะมีกำลังแรงขึ้น โดยสรุปนะครับตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยนะครับหลังจาก ยี่สิบสองถึงสามสิบ มิถุนายน จนถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นทีละภาคนะครับอันหนึ่งขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลยังมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่องนะครับต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลางนะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทะเลอ่าวไทยลักษณะดังกล่าวเช่นนี้จะทำให้ด้านรับลมมรสุมของภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้นะครับยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นและจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบนจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทยทางตอนบนจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับในระยะนี้ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับภาคเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนมากจะเน้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายตากและกำแพงเพชร ฝนยังน้อยอยู่นะครับในวันนี้จะเน้นอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ สามสิบห้า จนถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสได้เลยนะครับ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนองยังน้อยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อาจจะมีได้ที่หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จะเน้นอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ สามสิบหก จนถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสได้เลยนะครับ ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนในด้านของภาคกลาง ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ อากาศร้อนในตอนกลางวัน รวมถึงนะครับ อากาศร้อนสะสมในหลายวันนะครับ อุณหภูมิประมาณ สามสิบเจ็ด จนถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ความร้อนสะสมจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นที่ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี และสมุทรสงครามนะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยจะเน้นที่ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะเน้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งจะเน้นที่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ โดยจะเน้นอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับซึ่งจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง อุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ สามสิบหก จนถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสได้เลยนะครับ ในบางพื้นที่
ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วิน ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกลุ่มฝนเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาจะเน้นบริเวณภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก ภาคตะวันตก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกทางตอนบน รวมถึงอีสานทางตอนล่างนะครับ ต่อไป ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคอีสานด้านตะวันตก ภาคอีสานทางตอนบน ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ เที่ยงคืน คืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อคืนของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณอีสานทางตอนบน ภาคตะวันออกโดยจะเน้นทางตอนล่าง รวมถึงนะครับ ภาคตะวันตก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับผม ส่วนในด้านของการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ กลุ่มฝนในวันนี้จะเน้นบริเวณอีสานทางตอนบน อีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันตก รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ